รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สี่สิบ ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต สามสิบสาม ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า หกสิบ ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงานจากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Energy Time นะคะ แน่นอนว่าพอมาเจอรายการ Energy Time นะคะ ก็จะมาพบกับเรื่องราวพลังงานที่น่าสนใจ แล้วก็วันนี้เองเนี่ย ทางรายการของเราเนี่ยก็คัดเรื่องที่น่าสนใจนำมาพูดคุยกันนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของค่าไฟฟ้าที่หลายๆคนเนี่ยก็จับตามองเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบกับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะค่าไฟเนาะ คือทุกบ้านเนี่ยก็ต้องมีการใช้จ่ายค่าไฟใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็มองดูว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงบ้างค่าไฟในงวดนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ทางคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการตรึงค่าไฟเอาไว้ในงวดพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ส่วนงวดหน้าเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่เดือนกันยายนนะคะ ไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยทีเดียวนะคะ ท่านบอกว่าค่าไฟเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย แต่ว่าตอนเนี้ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อยู่ระหว่างการบริหารจัดการอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแหมบอกว่าพอต้นทุนพอราคาอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยใช่ไหมคะงวดนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าจะพยายามเนี่ยทำให้งวดหน้าเนี่ยต่ำกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็มาจากหลายส่วนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราก็จะซื้อจากหน่วยงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งไปยังฝ่ายจำหน่าย อย่างเช่นการไฟฟ้านครหลวง แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยคือเรามีการซื้อไฟฟ้า ขายซื้อตรงกันเนี่ยมากขึ้น มีการผลิตไฟฟ้าใช้เองมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของกฎหมายเนี่ยกลับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตรงนี้ กฎหมายคือยังไง คือบางครั้งเนี่ยมีการออกมาว่า เอ๊ะ เราเข้าไปดูภาคเอกชนว่าเขาข้อมูลเขาเป็นยังไง เอกสารต่างๆเป็นยังไงเนี่ย คือกฎหมายไม่รองรับตรงนั้น ภาครัฐเนี่ยเข้าไปไม่ได้ พอ เอกชนบอกว่าไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นความลับ ก็คือจบแค่ตรงนั้น แต่ท่านบอกว่าสิ่งที่กระทรวงพลังงานกำลังดำเนินการเนี่ย ก็คือการแก้ไขกฎหมาย เพราะว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชนในอดีตเนี่ย มีการเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า พี พี เอ ไปแล้วใช่ไหมคะ กระทรวงเนี่ยหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่สามารถไปตรวจดูได้ เพราะมันเป็นความลับ อ่า แต่ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูตรงนั้น ในขณะที่สัญญา take or pay ก็คือซื้อผลิตไปแล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยเราก็ต้องมีค่าดำเนินการให้เขานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขการรับซื้อไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยสัญญาเนี่ยก็จำเป็นอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์มากกว่านี้นะคะ ซึ่งกฟผเนี่ยและก็ภาคเอกชนเนี่ยเขาไปตกลงกัน แต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ขาดไปตอนนี้ก็คือสัญญาหน่วยงานของภาครัฐ ซึ่งจะต้องทำสัญญาอยู่บนมาตรฐานของหลักกฎหมายกลาง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงพลังงานเนี่ยก็เลยจะเข้าไปแก้กฎหมายตรงนั้นนะคะ ในขณะที่การส่งเสริมเรื่องของการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปหรือว่าการผลิตไฟฟ้าบนหลังคาบ้านนะคะ ในที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ ก็กระทรวงพลังงานก็บอกว่ามีการส่งเสริมเรื่องของการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปในบ้านด้วยนะคะ ด้วยมาตรการทางภาษีที่จูงใจมากๆเลย เราสามารถนำไปหักลดหย่อนได้ สองแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางกระทรวงพลังงานก็บอกว่าเตรียมนำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ ก็จะทำให้การเปลี่ยนระบบการขออนุญาตเนี่ยจากเดิมเนี่ยเราต้องไปขออนุญาต แต่ว่าก็จะเปลี่ยนเป็นแค่แจ้งเพื่อทราบเท่านั้นเองนะคะ เราจะได้สามารถติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปได้ทันที เป็นการลดกระบวนการลดขั้นตอนต่างๆในการดำเนินงานนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ทางกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็ได้มีการสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมก็มีการขั้นตอนต่างๆมากมายเลยนะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มีข้อสรุปออกมาแล้วโดยคุณพิรพันธ์เนี่ยบอกว่าในฐานะที่ตนเนี่ยเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็บอกว่าทางสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้มีการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ว่าในเบื้องต้นในขณะนี้ มีผลการพิจารณาออกมาแล้วก็สรุปได้ว่ายังไม่มีผู้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็มีจำนวนสองคนได้แก่นะคะพลโทดรกิติภาสคงคาพิสุทธิ์นะคะอดีตรองเจ้ากรมการพลังงานทหารและคุณสมบูรณ์หน่อแก้วอดีตรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะก็มีการให้เข้ามาสัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์เนี่ยเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าเบื้องต้นหลักเกณฑ์เนี่ยยังไม่ผ่านตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเองก็เลยมีการบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทางคณะอนุกรรมการสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะต้องเร่งประกาศเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกให้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่าเร็วๆเนี้ยก็คาดว่าน่าจะประกาศรับสมัครได้สักภายในสัปดาห์นี้แหละนะซึ่งตามกฎระเบียบแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ปิดกั้นนะคะให้ผู้สมัครรายเดิมเนี่ยเข้ามาสมัครได้นะคะตามปกติเลยไม่ได้ปิดกั้นว่าเอ๊ะมาเคยลงแล้วห้ามลงอันนี้ไม่ใช่นะคะก็สามารถมาลงสมัครได้อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อได้รายชื่อผู้สมัครคัดเลือกที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยเราจะต้องให้ผ่านหลักเกณฑ์คุณสมบัติแล้วก็จะมีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์และแสดงวิสัยทัศน์เพื่อคัดเลือกต่อไปนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถประกาศรายชื่อผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคนใหม่ได้ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นเรื่องของพลังงานที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยก็เรื่องของความไม่สงบในตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้อาจจะมีทิศทางที่เริ่มดีขึ้นคลี่คลายมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางกรมธุรกิจพลังงานนะคะโดยคุณสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะคะบอกว่าทางกรมเนี่ยยังคงติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับผลกระทบเรื่องของปริมาณน้ำมันที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยโดยยืนยันว่าขณะนี้ประเทศไทยเราเนี่ยยังคงมีปริมาณสำรองเพียงพอนะคะโดยมีปริมาณสำรองน้ำมันเนี่ยถึงหกสิบวันเพียงพอต่อการใช้แน่นอนนะคะและนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการสำรองก๊าซธรรมชาติเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะยังมีการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี จากกาตาร์นะคะของทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยอีกสองลำเรือหรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่น ตันต่อลำเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้หรือว่าเดือนนี้เนี่ยก็ยังคงมั่นใจนะคะว่าจะมีพลังงานในประเทศไทยใช้อย่างเพียงพอเป็นการรองรับความต้องการใช้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนกรณีที่ทางกัมพูชาบอกว่าไม่ต้องการซื้อน้ำมันจากไทยไม่ให้นำเข้ามาจากไทยนะคะ ท่านบอกว่าได้มีการไปคุยกับทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า โอ อาร์ แล้ว ซึ่ง โอ อาร์ เนี่ยก็แจ้งมาบอกว่ายังสามารถรับมือได้นะคะ และไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงแต่อย่างใด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอ อาร์ เองเนี่ยก็ไม่ได้ส่งไปที่กัมพูชาอย่างเดียว เขาส่งไปที่อื่นด้วย เขาบอกว่าส่งไปแค่ที่กัมพูชาเนี่ยเพียงแค่ หก ล้านลิตรต่อวัน หรือว่าคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้น้ำมันในไทยที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลิตรต่อวันนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามปริมาณตรงนี้ถึงแม้ว่าไม่ได้ส่งไปกัมพูชา เขาก็ยังสามารถส่งไปประเทศอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับ โอ อาร์ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง โอ อาร์ เนี่ยก็มีการนำเข้าน้ำมันนะคะ จากสิงคโปร์เนี่ยมาขายน้ำมันเนี่ยในปั๊มที่ พี ที ที Station ที่กัมพูชา อ่า อันนี้ไทยไม่ได้ปฏิเสธนะว่าการขายน้ำมันให้กัมพูชา แต่ว่าเป็นการทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาเป็นคนยกเลิกการซื้อน้ำมันจากเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่างั้นที่เหลือเนี่ยฉันก็ไปส่งที่อื่นได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะไม่กระทบอะไรกับ โอ อาร์ เลยตอนนี้นะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะของทาง โอ อาร์ เองนะคะ เขามีการเปิดตัวค่ะ แอปใหม่นะคะ แอปพลิเคชันใหม่ Blue Plus นะคะ เป็นการหนุนกลยุทธ์ Digital Transformation นะคะ เป็นการเชื่อมโยง โอ อาร์ Ecosystem ซึ่งไร้รอยต่ออย่างแน่นอนนะคะ โดยหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือว่า โอ อาร์ ค่ะ ได้เป็นประธานเปิดตัวแอปพลิเคชัน Blue Plus นะคะ โดยมีคุณภากรสุริยาภิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจดิจิทัลและโซลูชันนะคะ แล้วก็ยังมีผู้บริหาร โอ อาร์ ต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยคุณภากรบอกว่า โอ อาร์ เนี่ยก็มองเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลนะคะ ไม่ใช่แค่เอาเทคโนโลยีมาใช้งาน แต่ว่าเป็นการวางรากฐานใหม่ให้กับประสบการณ์ของลูกค้า โดย โอ อาร์ เองเนี่ยมีการจัดทำแผนแม่บทดิจิทัลนะคะ เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบบริการ สร้างการเชื่อมโยงที่ไร้รอยต่อระหว่างแบรนด์ต่างๆ ภายใน โอ อาร์ Ecosystem นะคะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Blue Plus โฉมใหม่นี่เอง ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะคะ ที่จะผลักดันกลยุทธ์ดิจิทัลของ โอ อาร์ เนี่ยให้เป็นจริงอย่างรูปธรรมนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับแอปพลิเคชัน Blue Plus เองเนี่ยถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของแอปให้เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลศูนย์กลางของ โอ อาร์ Ecosystem นะคะ เขาเนี่ยจะทำหน้าที่เชื่อมโยงข้อมูลบริการ และก็สิทธิประโยชน์จากทุกแบรนด์ในเครือเนี่ยเข้าด้วยกันแบบไร้รอยต่อเลย เพื่อสร้างจุดแข็งให้กับ โอ อาร์ เข้าใจลูกค้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการต่อยอดสู่การบริการให้ประทับใจมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เองค่ะแอปพลิเคชัน Blue Plus นะคะ เขามาพร้อมกับ interface ใหม่ที่ทันสมัยใช้งานง่ายและก็จดจำได้ทันที โดยมีฟีเจอร์หลักนะคะที่ออกแบบโดยยึดผู้บริโภคเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ทั้งในแง่ของการใช้งานและก็คุณค่าที่ได้รับนะคะ อย่างเช่นระบบ Cafe Amazon Reward นะคะที่เป็นการสะสมแต้มตามระดับสมาชิก เมื่อซื้อสินค้าหรือว่าเครื่องดื่มที่ร้าน Cafe Amazon เพื่อแลกรับของรางวัลสุดพิเศษเลยจาก พี ที ที Station ด้วยนะคะ มีการตรวจสอบราคาน้ำมันนะคะ ค้นหาบริการสถานีบริการน้ำมันต่างๆ แล้วก็ซื้อคูปองคูปองส่วนลดได้ทันที ไปจนถึง Blue Plus Wallet นะคะที่รองรับการชำระเงินแบบไร้เงินสดด้วยนะคะ ก็ตอกย้ำแนวคิดแอป Blue Plus ใช้ง่ายตรงใจใช้ได้ทุกวัน อ้าว แล้วคนของคนเดิมที่เขามีแอปพลิเคชัน Explore อยู่แล้วล่ะทำยังไง เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลอันนั้นอ่ะ เขาจะสามารถอัปเดตเป็น Blue Plus ได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ แต่ว่าผู้ที่ใช้งานใหม่เนี่ยสามารถเริ่มดาวน์โหลดแอปได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ blue plus dot com แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ Blue Plus นะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันเนาะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะ เป็นการยกระดับการพัฒนานวัตกรรมพลาสติกเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า จี ซี ซึ่งเขาเป็นผู้นำในธุรกิจพลาสติกและเคมีภัณฑ์ระดับสากล เพื่อสร้างคุณภาพชีวิต และบริษัท ที พี บี ไอ จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า ที พี บี ไอ Group นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำเรื่องของการผลิตและส่งออกบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรของไทย ที่ต้องบอกเลยว่าได้รับการยอมรับจากลูกค้าชั้นนำทั่วโลกนะคะ ทั้งสองบริษัทก็มีการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และจัดการพลาสติกแบบยั่งยืนนะคะ ภายใต้แนวคิด Innovative Plastic for Sustainability นะคะ ที่ Customer Solution Center หรือว่า ซี เอส ซี ศูนย์ Energy Complex นั่นเองนะคะ โดยคุณสาโรจน์พุทธธรรมวงศ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์เคมีมูลค่าเพิ่มของ จี ซี นะคะ บอกว่าความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็เกิดจากวิสัยทัศน์ที่ทั้งสองบริษัทเนี่ยเห็นตรงกันว่าจะต้องมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน แล้วก็นวัตกรรมเนี่ยคือหัวใจสำคัญในการเติบโตในระยะยาวนะคะ ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการยกระดับมาตรฐานการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์พลาสติกเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยให้ความสำคัญกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิตินะคะ ตั้งแต่การคัดเลือกวัสดุเลยนะคะ กระบวนการผลิตการใช้งานจนถึงกับการนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อเป็นการสร้างระบบการใช้ทรัพยากรที่หมุนเวียนได้จริง หรือว่า Circular Economy นั่นเองนะคะ เพื่อร่วมกันศึกษาแล้วก็ผลักดันโครงการต้นแบบภายใต้ สาม กลุ่มหลักงานด้วยกัน ก็ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนเนาะในการที่จะเปลี่ยนแปลงระดับอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้แก่นะคะ หนึ่ง นะคะ Design for Recyclability ร่วมกันพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เทรนด์ความต้องการ Recycle ของลูกค้า และกฎหมายของประเทศต่างๆ ลดการใช้วัสดุผสมซับซ้อนที่ยากต่อการจัดการปลายทางนะคะ สอง ค่ะ Product Innovation นะคะ ร่วมกันพัฒนายกระดับประสิทธิภาพของกระบวนการผลิต ลดของเสียและต้นทุนที่ไม่จำเป็น รวมไปถึงเพิ่มคุณค่าสินค้าและบริการด้วยค่ะ สาม ค่ะ Circular Economy นะคะ เป็นการขับเคลื่อนแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ออกแบบผลิตภัณฑ์ การเลือกใช้วัสดุ การจัดการของเสีย ไปจนถึงการสร้างพฤติกรรมผู้บริโภคใหม่ๆด้วยนะคะ ในขณะที่คุณสมศักดิ์บริสุทธิ์ธนกุล ประธานกรรมการบริหารของ ที พี บี ไอ Group นะคะ บอกว่าก็ตั้งแต่ที่ จี ซี เปิดโรงงานการผลิตเนี่ย ความสำคัญของทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่เป็นคู่ค้าเท่านั้น แต่ว่าเป็นคู่คิดร่วมกันสร้างพัฒนาโครงการนวัตกรรมต่างๆ มาหลายโครงการแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะมีความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ข้อขีดจำกัดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผลงานนวัตกรรมที่เห็นผลได้จริง ทั้งในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ การจัดการพลาสติกอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่เพียงยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์พลาสติกเท่านั้นนะ แต่ว่ายังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระดับสากลด้วยค่ะ และยังมีอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ที่มีการเปิดตัวนวัตกรรมซิลิโคนเคลือบแผ่นรองสติกเกอร์นะคะ โดยกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยค่ะ เขาได้มีการเปิดตัวนวัตกรรมซิลิโคนเคลือบแผ่นลอกกันกาวติด หรือว่า Silicone Release Coating นะคะ ภายใต้ชื่อ เอส วาย แอล of Protect นะคะ ซึ่งใช้แผ่นรองสติกเกอร์ เทปกาว หรือว่าฉลากกาว ที่ได้รับการรับรองความเป็นกลางทางคาร์บอน ตามมาตรฐาน พี เอ เอส สองพันหกสิบ อย่างเป็นทางการนะคะ ในงาน เอ ดับเบิลยู เอ Southeast Asia Label and Release Liner Seminar สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเวทีสำคัญของนวัตกรรมล่าสุดในอุตสาหกรรมฉลากและไลเนอร์ ใน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยในงานเนี่ยยังมีนวัตกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่คว้ารางวัล Dow Innovation Award ประจำปี สองพันยี่สิบห้า จากความโดดเด่นด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนนะคะ ซึ่งดาวเองเนี่ยได้มีการพัฒนานวัตกรรมกาวซิลิโคนแรงยึดติดสูงแบบไร้สารตัวทำละลาย หรือว่าซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเขาเนี่ยไม่ใช้ตัวทำละลายเหมือนกาวทั่วไปนะ สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะคะ รองรับการใช้งานที่มีความต้องการแรงลอกต่ำ และปริมาณการเคลือบที่บาง เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องการความแม่นยำสูงนะคะ อย่างเช่น อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์พลังงานสะอาด แล้วก็การก่อสร้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าซิลิโคนเคลือบแผ่นลอกกันกาวติด เอส วาย แอล of Protect เนี่ยก็พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมนะคะ ที่มุ่งไปสู่ความยั่งยืนเนาะ ก็สามารถใช้ได้ในหลายๆขั้นตอนนะคะ มีทั้งแบบไร้สารตัวทำละลาย แบบมีสารตัวทำละลาย และแบบมีเอามา emulsion นะคะ ก็ครอบคลุมการใช้งานนะคะ ตั้งแต่ฉลาก บรรจุภัณฑ์อาหาร สุขอนามัย ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยทีเดียวนะคะ ไปดูกันที่กิจกรรมดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ ของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่ากฟผ.นะคะ ร่วมกับมูลนิธิเขื่อนยันฮีค่ะ เขาผนึกกำลังกันสร้างคนเก่งคนดีคืนถิ่นนะคะ แล้วก็ยังเชิญชวนสมทบทุนการศึกษามูลนิธิให้กับน้องๆเนี่ยได้กลับเข้าไปเรียนหนังสือด้วยนะคะ โดยคุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์ผู้ว่าการกฟผ.นะคะ และคุณวัฒนาทองศิริ ประธานมูลนิธิเขื่อนยันฮี ก็ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะ โดยกฟผ.เองเนี่ยก็โอ้โหมีผู้บริหารมามากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีคณะกรรมการมูลนิธิเขื่อนยันฮีด้วยนะ ก็ร่วมกันเป็นสักขีพยานนะคะ ซึ่งทางกฟผ.เองเนี่ยได้ร่วมสมทบทุนสนับสนุนมูลนิธิเขื่อนยันฮี สองล้านบาทนะคะ มีการระดมทุนจากผู้ปฏิบัติงานกฟผ.เอง ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันอีก หนึ่งล้านสองแสนบาทด้วยนะคะ บริษัทบัตเตอร์แบร์จำกัดก็มอบผลิตภัณฑ์บัตเตอร์แบร์สนับสนุนการระดมทุนอีกมูลค่ากว่า สองล้านบาทนะคะสำหรับมูลนิธิเขื่อนยันฮีนะคะ ก็ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนักเรียนทุนเนี่ยตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาไปจนถึงระดับปริญญาตรีกว่า สี่ร้อย คนแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเนาะ แล้วก็กลับมาพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ การศึกษานะคะ แล้วก็การทำงานจิตอาสาร่วมกับกฟผ.ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเทพรัตน์ก็เลยบอกว่าขอเชิญชวนนะคะ ร่วมกันบริจาคสมทบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ขาดโอกาสทั่วประเทศ ได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เลขบัญชีนะคะ หกศูนย์สามศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าอีกรอบหนึ่งนะคะ หกศูนย์สามศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าอาจจะร่วมกิจกรรมนะคะ รับเสื้อบัตเตอร์แบร์ได้นะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางนะคะ ก็ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลยนะคะ ไปจนกว่าของจะหมดนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมกันสร้างโอกาสทางการศึกษา ร่วมกันวางรากฐานการพัฒนาประเทศ สร้างความสุขที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่โอ้โหบอกว่าดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการช่วยระบบการหายใจให้แก่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ โดยทางบีกิมฟาร์มานะคะ นำโดยคุณปัญญากิจเจริญกันกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารของบีกิมฟาร์มานะคะ ก็ร่วมกันส่งมอบยามูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทนะคะ ให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเป็นผู้รับมอบนะคะ แน่นอนว่าการสนับสนุนครั้งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นทางของทางบีกิมฟาร์มาในการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง สนับสนุนเรื่องของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นการยกระดับสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคมด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ทางกฟผ.กันอีกหนึ่งข่าวนะคะ เพราะว่ากฟผ.เองเนี่ยเขาได้รับการจัดอันดับเครดิตกฟผ.ดีที่สุดที่ระดับ Triple A เลยทีเดียวนะคะ สะท้อนบทบาทและวิสาหกิจด้านพลังงานไฟฟ้าที่แข็งแกร่งนะคะ โดยคุณพัชรินทร์ ระพีพรพงศ์รองผู้ว่าการการเงินและบัญชีของกฟผ.นะคะ บอกว่าบริษัท ทิกซ์เรตติ้ง จำกัดเนี่ยได้มีการประกาศผลการทบทวนการจัดอันดับเครดิตของกฟผ.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คงที่ระดับ Triple A นะคะ ซึ่งเป็นระดับที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ด้วยแนวโน้มอันดับเครดิตนะคะ คงที่ก็สะท้อนถึงบทบาทของกฟผ.ในฐานะรัฐวิสาหกิจที่ดำเนินกิจการบูรณาการกับรัฐบาลอย่างเต็มที่นะคะ มีบทบาทสำคัญในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศไทย โดยเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าและดูแลความมั่นคง ระบบส่งไฟฟ้าแรงสูงทั่วประเทศ และมีสถานะการเงินและสภาพคล่องที่แข็งแกร่งด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ทางบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า ซี เค Power นะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันไทยพัฒน์ให้เป็นหนึ่งในร้อยบริษัทนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มหลักทรัพย์ อี เอส จี ร้อยด้วยนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วนะคะ คัดเลือกจาก เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลักทรัพย์จดทะเบียน ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นนะคะ ในการดำเนินงานด้าน อี เอส จี อย่างต่อเนื่องของบริษัทด้วยนะคะ ไปปิดท้ายกันที่ทางบริษัท Gulf Development จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า Gulf นั่นเองนะคะ โดยคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ Gulf เนี่ยเป็นตัวแทนรับรางวัล Asia Best ซี อี โอ นะคะ ซี อี โอ ยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย โดยคุณสารัตน์รัตนาวดีนะคะ รางวัล Asia Best ซี เอฟ โอ นะคะ หรือว่า ซี เอฟ โอ ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียนะคะ โดยคุณยุพพินวังวิวัฒน์เองนะคะ และมีรางวัลความยั่งยืนแห่งเอเชียด้วยนะคะ รางวัล Best Investor Relation Company Thailand นะ หรือว่าบริษัทนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมประเทศไทย จากเวที อาเซียน Excellence Award สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็รับมอบกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอความแสดงความยินดีนะคะ กับทุกหน่วยงานทุกองค์กรเลยทีเดียวที่ได้รับรางวัลหรือว่าได้รับการยอมรับที่ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในที่เราก็ต้องแสดงความยินดีเนาะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปค่ะวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันนะคะ ก็ติดตามกันได้นะหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเว็บไซต์นะคะ มี thai news online dot com นะคะ เว็บไซต์ energy time online dot com นะคะ และยังมีโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok นะ หรือว่า X นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลย วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เชฟรอน เราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า หกสิบ ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกัน เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สี่สิบ ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต สามสิบสาม ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า